ทำสิ่งนี้ไม่เพียงพอลดความอ้วนยากมากนะคะ คือ การดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ผู้หญิงนะคะประมาณ 2 ลิตร ผู้ชายประมาณ 3 ลิตรต่อวันนะคะทำไมการดื่มน้ำจึงทำให้เราผอมเร็วผอมด่วนเช่นนั้นนะคะ เพราะว่านะคะร่างกายของเรานะคะประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ ระบบเลือด ระบบการเผาผลาญถ้าขาดน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ การทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์เลย ถ้าเราดื่มน้ำน้อยนะคะ ให้เราควบคุมอาหารยังไงเนี่ย โอกาสของการเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักลดความอ้วนอย่างรวดเร็วเนี่ย มันจะยากขึ้นไปทันที แต่ถ้าอยากให้เส้นทางนี้ง่ายนะคะ ให้เราดื่มน้ำนะคะ ให้เพียงพอผู้หญิง 2 ลิตรขึ้นไปเลย ผู้ชาย 3 ลิตรขึ้นไปเลยต่อวันนะคะ อาการที่เราขาดน้ำก็คือรู้สึกปากแห้งคอแห้ง อย่าให้เกิดขึ้นในช่วงลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าน้ำคือพลังงาน พลังงานเอาไปใช้ทั้งเผาผลาญนะคะ แล้วก็ทั้งการกำจัดของเสีย ดังนั้นถ้าเราดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ โดยที่ทยอยดื่มไปเรื่อยๆ จิบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ดื่มทีเดียวทีละครึ่งลิตรทีละลิตรแบบนั้นไม่ถูกต้องนะคะ ค่อยๆทยอยจิบไปเรื่อยๆ การดื่มน้ำจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน แล้วทำให้คุณผอมเร็วนั่นเองนะคะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูคุณครูวีฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ เราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย